สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีพิจิก ประจำเดือนมิถุนายน 2563 ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิกนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีพิจิกในเดือนมิถุนายน ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง งานมีปัญหาติดขัดเกือบตลอดทั้งเดือน เพื่อนร่วมงานหัวหน้างานไม่ให้ความช่วยเหลือ บรรยากาศในที่ทำงานไม่ค่อยดี ชาวพิจิกเองต้องแก้ปัญหาด้วยตัวคุณเองล้วนๆ ชาวพิจิกที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงเดือนนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ กว่าจะได้ลูกค้าแต่ละคนค่อนข้างเหนื่อย แต่ผลตอบแทนไม่ได้มากเท่าที่คุณคิด อยากให้ชาวพิจิกระวังการมีปัญหากับคู่แข่งทางการค้า ที่ขายสินค้าชนิดเดียวกันด้วยนะคะ การเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนมิถุนายน ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง รายจ่ายที่มีเข้ามาในช่วงเดือนนี้จะเป็นรายจ่ายแบบปุบปับ เป็นการจ่ายไปเพื่อดูแลคนในครอบครัว ดูแลตัวเอง รายได้มีเข้ามาพอๆเดิม เดือนนี้รายได้กว่าจะได้มาค่อนข้างยากและเหนื่อย ถ้าจะลงทุนเพิ่มเติมในช่วงเดือนนี้อยากให้ชะลอไว้ก่อน พยายามบริหารเงินและเก็บเงินตั้งแต่ต้นเดือน เพื่อตั้งรับสถานการณ์การเงินที่ค่อนข้างผกผันในช่วงนี้นะคะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีพิจิกในเดือนมิถุนายน ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณทั้งคู่รู้สึกสบายใจในช่วงนี้ทำให้ทะเลาะกันน้อยลง พูดคุยเรื่องอนาคตกันมากขึ้นทำให้วางแผนร่วมกัน ความสัมพันธ์จึงไปในทิศทางที่ดีค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีพิจิกในเดือนมิถุนายน ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนโสด จะมีคนที่เหมาะสมกับชาวพิจิกเข้ามาจากการแนะนำของเพื่อนให้รู้จักกัน ชาวพิจิกลองเปิดใจศึกษาพูดคุยกันดูนะคะ เรื่องสุขภาพอยากให้ชาวพิจิกระวังเกี่ยวกับอาการปวดหัว ถ้าชาวพิจิกได้มีโอกาสทำบุญอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคโลงศพนะคะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนมิถุนายน 2563 ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ